ห้าร้อยบาท ภาษาบอกคันที่สองน้อยไป เดี๋ยวครั้งหน้าเปลี่ยนเป็นคันสี่อ่านะครับ นี่คุณน้อยสุภาพคันสี่บอกมากไปครั้งหน้าเปลี่ยนเป็นคันสองอ่า นะครับ พอพี่กับน้องกันสลับกัน คุณหนุ่ม คุณหนุ่มน้องแอน คุณหนุ่มน้องแอนเอาป้าด้วยนะ เอาป้าด้วยไหม หนุ่มอ่ะหนุ่มน้องแอนหนุ่มน้องแอนหนุ่มน้องแอนนะฮะสองพันบาทสาธุนะครับสองพันบาทนะครับ เอาปัจเจ้าคุณช่วยเปลี่ยนโปรงวิทย์ นะ ห้าร้อยบาท อ๋อคุณพงษ์ คุณประยง โรจนะลุงทวีและลูกหลานห้าร้อยบาท น้องสาว พัชพร พงปรีชาชาญเรื่องวิรัตไปไหนอ่ะ โอ้เหรอ ครับ เขาดีมากเลยวิรัต พงปรีชาชาญเมื่อก่อนมาทุนตลอด นะครับสาธุสาธุนะครับดวงวิญญาณท่านไปดีแล้วนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยสามร้อยบาท เอาละ
ก็ขอเชิญทุกท่านนั่งทำความสงบประมาณห้านาทีนะคะ
เจ็ดรูปนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด รูปนะคะ บางรูปก็อาพาธนะคะ บางรูปอาพาธ ก็ไม่สามารถขึ้นศาลาได้นะคะ ค่ะ อพอเราทราบครั้งแรกนะคะว่า คุณยุทธนาเพ็งปานประสานมา ก็กราบเรียนท่านเจ้าอาวาสนะคะ ท่านก็บอกว่าให้ ต้องรับญาติโยม ด้วยความไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะคะ ท่านย้ำนะคะ ย้ำ ค่ะ เจ้าอาวาสย้ำว่าไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ให้ต้อนรับให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ หลวงตาไพศาลนะคะ หลวงตาไพศาลสาระ ธัมโมนะคะ ค่ะ องค์แรกนะคะ ก็จะ ให้โอวาทธรรม กับญาติโยมสักเล็กน้อยนะคะ คงจะไม่รบกวนเวลาของท่านมาก พอทราบว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าพอมีเวลา คณะของท่านก็จะไป กราบ อัฐิธาตุที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ระยะทางจากที่นี่ไปก็โดยประมาณ สี่ กิโล แล้วจากที่นี่ก็จะตรงไปจังหวัดตาก ก็ใช้เวลาประมาณแค่ สอง ชั่วโมงนะคะ ระยะทางดีมากค่ะ ก็คงจะขออนุญาตกล่าวต้อนรับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ชาวคณะ มิตรประชาทอ ศูนย์หนึ่ง มีนบุรีทุกท่าน ศรัทธาชาวบ้านญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงตาไพศาล สารธรรมโม กราบท่านด้วยความเคารพยิ่ง และคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ท่านได้คุยกับเราต่อเนาะ นะครับใครดีๆเห็นดีโปรดอนุโมทนาบุญสาธุด้วยครับ
สาธุ
ครับหลวงตาครับนมัสการครับ
ครับเอ่อ
มีครอบครัวได้ สตรีจะต้องมีห้าอย่าง ถ้าสตรีมีห้าอย่างแล้ว ผู้ชายไม่ต้องคุยเลยต้องยอมสยบต่อเท้าของเธอ นั่นก็คือ สตรีจะต้องมีรูปร่างดี หนึ่ง รูปร่าง สอง ทรัพย์สมบัติ นะหนึ่งรูปร่างดีเป็นเป็นจักรยานีเป็นจักรยานีสองทรัพย์สมบัติ สาม สตรีจะต้อง มีญาติดีด้วย มีญาติดี สี่ มีลูกดี ห้า สตรีจะต้องมีศีล ถ้าผู้หญิงมีห้าข้อเช่นนี้นะรับรองเถอะ สามารถที่จะกุมผู้ชายได้ กุมอำนาจไว้อยู่ในตัวเอง
แกงบอลนี่ขายดีว่า โอ้โห ข้าวก็ไม่เหลือแล้วอ่ะ ครับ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  ครับอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ชาวคณะศูนย์หนึ่งเราแพ้หมู่บ้านสามหมู่บ้านนะครับ สามหมู่บ้านทำมาให้เราทานนี่เหลือเฟือเยอะแยะมากมาย ครับกินกันชนิดที่หวาดไม่ไหวยังเหลืออีกมากมายครับครับครับอ่าคุณแม่บ้านดีใจจังที่พวกเรากินกัน ครับครับ ครับยังเหลือเยอะแยะมากมายเลยนะครับอาหารนะครับครับ ครับมาอีกกองทัพหนึ่งก็กินไม่หมดนะครับ ครับครับครับคุณป้าขอหน่อยนึงนะครับครับ ครับนะครับกับข้าวยังเหลืออีกมากมายนะครับยังเหลือเยอะมากนะครับ ครับดูเลยนะครับเหลือเยอะมากนะครับ ครับทานกันให้หมดทานกันให้อิ่มนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่พอกินนะครับ ยังมีเหลือเยอะแยะมากมายเลยครับ
ตักให้เล็กหน่อย
ครับครับทานกันให้อิ่มทานกันให้สำนาสำราญกันเลยนะครับ ชาวบ้านก็ทำมาให้เราได้ทานกันนะครับอิ่มหนำสำราญนะครับยังเหลืออีกมากมายนะครับเกณฑ์ทหารมาอีกหนึ่งกองทัพก็กินไม่หมดนะครับ ครับเออครับครับครับนั่นนำครับหน้าอ่านี่คือนี่คือเจ้าของกระเพาะปลานะครับคนใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับหัวเราะร่วนเลยด้วยความดีใจนะครับ ครับ ครับอร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่นำอาหารมาให้พวกเราได้ทานกันอิ่มหนำสำราญนะครับ โมทนาสาธุสาธุสาธุรางวัลที่หนึ่งไปคนละหนึ่งใบคนละหนึ่งใบทุกคนเลยนะครับ